พระพุทธศาสนา
มาดูซ่อมคดีตัวนี้กันบ้างเนาะ
เสนอ ตอนที่ 29 เรื่อง
เรียกว่าสายจีนแล้วกันนะ
พระวาทีสะ
มันก็
แห่ง
ไม่มียี่ห้อมีอะไรนะ
ที่เมืองสถิต
ก็หลักการกันได้เหมือนกันตอนนี้ดูอาการเขาอ่อนไฟปุ๊บ ติดแดงหมดเลย นะ ก็เลยเล่าเรื่องมานะ
จะดำเนินเรื่องกว่า
ว่าเห็นมีรอยบัตกีมาบ้างอะไรมาบ้าง นะไม่เป็นไร
ความ เป็นความ
มีหน้าที่ซ่อมไป
เป็นที่พอใจของมารดา
นะ
ที่พระราชทานพิเศษอย่างทำกันเป็นระบบ
ต่อไป
ประกอบ
วัดเอาพุทดูนะลืมมาแล้ว
ชาว ราช ยกตระเวนไปทั่วตามเมืองต่างๆด้วยความอดอยากนี้
เอาพุทวัดดูแล้วช็อตอยู่นะสักครู่ผมวัดดู
ประชาชน ได้นำหัวกะโหลกของญาติที่ตายไปแล้ว
ก่อนนี่นะ ก็เดี๋ยวถอดออกก่อนทั้งหมดทั้งสองฝั่งเลยนะ
มาให้ภิกษุกันมากมาย ชาวคณะของวาทีสะ
เรามาดูลูกคลื่นดูแรงไฟกัน
ได้รับสิ่งของตอบแทนมากยิ่ง
ไปอีกท่อนหนึ่งเลยนะ
ซึ่งมีทั้งสิ่งของ และเงินจำนวนมากโรงราชคฤห์ ส่วนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร
ปิดเครื่องนี้นะ
และพระโมคคัลลานเถระ
เดี๋ยวเรา on แล้วนะที่ขาเกตนะจะต้องได้ลูกคลื่นนะรอเครื่อง
พระสาวกทั้งสอง ได้ปลีกตัวจาริกไปอยู่ณ
on แป๊บนึง อ่ะ
กโปกะกันธราวิหาร
ฝั่งนี้ต้องได้สี่เหลี่ยมนะ
วิหารที่สร้างขึ้นในซอกเขา
อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่อยู่ของนกพิราบ
จะยักๆหน่อยหนึ่ง
ในดิถีคืนเดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง
ที่เป็นนี้เพราะว่า กาวมันจับคนละจุดกัน
พระสารีบุตรเถระซึ่งปลงผมใหม่ๆกำลังสถานอยู่ในที่กลางแจ้ง
นะ ต่อไปเดี๋ยวเอาเฟสเอาพุทมาใส่
ขณะนั้น เมื่อพระสารี
อันนี้เราใส่เฟสไป
จึงตกลงกันที่จะไปนิพพานที่บ้านของตนเพื่อโปรดสั่งสอนพระนิพพาน
ฝั่งละหนึ่งตัวสองตัว นะ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวลอง on ดูหน้าจอด้วยนะดูจอตะขบด้วยนะ
แล้วพระเถระ สั่งให้พระจุนทะพระน้องชายให้ไปแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายที่เป็นสุขว่า
อ่ะ on สายไฟไปแล้ว นะ รอแป๊บหนึ่ง
จะไปเยี่ยมมารดาที่นาลันทา ขอให้ภิกษุทั้งหลายเตรียมบริขารให้พร้อม
อ่ะออกมาแล้วคืนออกมาแล้ว
เพื่อเดินทางไปด้วยกัน
มือแตะๆจับๆสั้นๆอ่ะ
จากนั้นพระเถระ ก็ทำความสะอาดปัดกวาด
เป็นอันใช้ได้แน่นอนนะเดี๋ยวเราใส่
ห้องของตน และออกมายืนดูข้างนอก
อาวุธให้ครบ
พลางกล่าวว่า
แล้วก็เดี๋ยว
การบวชที่ภาคในครั้งนี้เป็นปัจฉิสการพระเถระสั่งน้องชาย
ลอง on อีกเที่ยวหนึ่ง ทีนี้ใส่เฟสครบแล้วนะก็ลอง on ดูนะ
ให้ไปแจ้งบิดมารดาให้ทราบว่า
on ได้ด้วย
ขณะนี้
นะ
ท่านพักอยู่นอกบ้าน
ดูคลื่น
ให้จัดห้องที่ท่านเกิดไว้ให้ท่านด้วย
ก็สวยงามนะ ไกลนิดนึงดูใกล้ๆ
มารดาแห่งพระเถระได้ทราบข่าวก็ดีใจคิดว่า ลูกชายบวชตั้งแต่หนุ่มคงจะเบื่อหน่ายแล้ว
มือแตะดูอินพุตดู
มาสึกเอาตอนแก่ จึงสั่งตนที่จัดห้อง
ก็จะสั่นๆๆๆๆแบบนี้แหละนะ
และสถานที่สำหรับพระสงฆ์ที่จะมาด้วยกันนั้น
ทีนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยประกอบส่งคืนลูกค้าได้นะ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็คือเอาพุทพังอย่างเดียวนะเป็นบางกรณี
พระเถระพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เข้ามา
นะ เมื่อเครื่องกับพังเข้าไปดูได้เสียหายมากมายก็
นั้นพระเถระ
เช็คตรวจสอบกันไปนะ
เกิดอาพาธอย่างแรงกล้า
เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ
ขอ